อันนี้จะให้ดูนะครับอาการลิ้น ลองนะครับ โดยปกติลิ้นมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันรวนที่ตัวลิ้น หรือว่า ลองไปกดเร่งให้หน่อย เร่งรวนนะครับไม่แน่ใจว่ามันเสียหรือเกิดจากที่เขาจูนมา อันนี้เพราะว่ารถอ่ะลูกค้าเคยไปแก้ปัญหาว่าลิ้นเสียเนาะตอนนั้นเขาว่าลิ้นเสียเนาะ
ครับ ใช่ใช่เขาปิดไฟให้
ติดไฟให้แต่ก็ปลั๊กมาเนี่ยก็เสียบมา
อ่า
แล้วมันมีปัญหาอะไร ปัญหาที่ว่า
อืม
รถมัน
มันเวลาดับเครื่องมันสั่นแรง
นั่นแหละ
ใช่อ่ะ
เพราะว่าลิ้นเนี่ยมันทำงานไม่ปกติเพราะว่าปกติอ่ะถ้าลิ้นในเนี่ยมันจะต้องหรี่ไว้
ครับ
พี่อันนี้พี่ซื้อลิ้นมาเดี๋ยวผมลองตัวนั้นให้เนาะ
ครับ
ว่าอาการเป็นเหมือนกันถ้ามันเป็นเหมือนกันแสดงมันเป็นที่โปรแกรมแต่ถ้า
ครับ
มันหายก็เป็นที่ตัวลิ้น
เป็นที่ตัวนี้หน่อย ครับผม
เราไม่รู้ว่ามันรวนหรือมันยังไงตอนนี้ ให้ดูนะครับว่าลิ้นรวนนะมันลิ้นไทยก็ไม่รู้เร็วขนาดนี้ <laughs> เหมือนนะคิดอย่างนั้นใช่ไหม
เอาลิ้น
<laughs> ลิ้นไวเลย
ลิ้นขนาดนี้เรา
เมื่อกี้เราดูลิ้นไวไปแล้ว
ครับ
เมื่อกี้ลิ้นไวมาก
เอาดูลิ้นช้าอ่ะ
นะ <laughs> อันนี้อ่ะเดี๋ยวบอลลองไปเนี่ยเวลาถ้าเครื่องเดินเบาอ่ะลิ้นมันจะเปิดแค่นี้ยังไม่ต้องใส่น็อตหรอกไม่เป็นไร
มันหลุดดิเวลาเปิดอ่ะเปิดรอบ
จับไว้ แล้วจับไว้
ระวังน็อตตัวนี้ลูก
เวลาเร่ง เยอะๆหน่อย เขาถึงเรียกว่าลิ้นปีกผีเสื้อทำงานตามปกติเพราะฉะนั้นในเคสเนี่ยโอเคไม่ได้เป็นที่โปรแกรมแต่จะเป็นที่ตัวลิ้นตัวเนี้ยมันรวนนะครับที่เขาก็หาซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ อาการก็จะหาย
เวลาดับแล้ว มันเงียบมันไม่สั่น
มันไม่พับพับพับ
เออ
ผมถึงบอกไงว่าต้องเอามาดูอาการก่อนว่ามันเป็นที่อะไร นะ
ครับ
ไม่ดูก็ไม่รู้
ใช่
เราจะไปรู้ยังไงว่ามันลิ้นไวขนาดนี้แล้วเจ้าของลิ้นไวขนาดนี้เปล่า
สุดยอด เจ้าของเงินได้ร้องขอไว้เนาะ
<laughs> มันลิ้นมันเป็นตามเจ้าของมันเนี่ย <laughs> นะ
ครับ
ก็มาดูกับปัญหานะครับ ก็อันนี้ลูกค้าเขาไปปิดมาแล้วก็รถเครื่องไม่นิ่งเราก็มาถอดมาเจอก็แก้ปัญหาให้ไป นะครับก็เปลี่ยนลิ้นเปลี่ยนอะไรให้ไปครับผม